พลตรีหญิงเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาในการฝึกปฏิบัติการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน Basic Life Support CPR AED Shocking ณ โรงเรียนจิตรลดา เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน การช่วยฟื้นคืนชีพ และการใช้เครื่องมือกระตุกหัวใจอัตโนมัติ Automated External Defibrillator AED ให้เกิดความชำนาญเพื่อนำความรู้ดังกล่าวไปช่วยเหลือผู้อื่น ให้ปลอดภัยในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง เครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัติหรือ AED เป็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาลตามกฎหมาย ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ใช้ได้ ทำให้สถานการณ์รอดชีวิต ภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน นอกโรงพยาบาลของประเทศไทยอยู่ในอัตราที่ต่ำมาก ประมาณ2% ขณะที่ในสหรัฐอเมริการ48% และในประเทศส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ30%จึงจำเป็นต้องเพิ่มการฝึกอบรมประชาชน บุคลากรที่ฝึกสอน อุปกรณ์การสอนเช่น หุ่นฝึกการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน และเพิ่มจำนวนการกระจายเครื่อง AED ที่มีอยู่ในประเทศไทยให้มากขึ้น เพื่อให้ประชาชนผ่านการฝึก CPR ให้ได้ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ขอทุกท่านสุขสมหวัง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ